พวกยังถามว่าหลวงตาเอาสตังค์มาจากไหนอ้าวก็สตังค์จากพวกเองนั่นน่ะเข้าบัญชีมาสิ
ครับ
ร้อยสองร้อยก็พอแล้ว
อ๋อ
ไม่ต้องเอามากหรอก
ครับ
ร้อยสองร้อยนี่ก็
ล้านคนครับ
ล้านคนเท่าไหร่อ่ะถ้าผมไม่ต้องไม่ไม่ต้องล้านหรอกเอาแค่หมื่นคนอ่ะวันละหมื่นคนเนี่ยพอ
โอ้
หมื่นคนนี่ก็ วันหนึ่งก็กระแสนแล้วละทุ
ครับ
ใช่ไหมรอดแล้วล่ะ
รอดแล้วได้ไข่พะโล้แล้วครับ
แจกไปตามสาขา แจกไข่พะโล้จับใจ <laughs> ทุกวันนี้ คนเข้าบัญชีหลวงตาเนี่ย ทิ้งตลอดนะ บาทหนึ่งมั่งห้าสิบตังค์มั่งร้อยมั่งสองร้อยมั่ง
ทุกวันครับ
ห้าบาทมั่งเก้าบาทมั่ง
เหมือนเขา เขาตั้งทุกวันเลยครับ
บาง ทุกวันนะบางคนบางคนเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งทุกวัน
ครับ อ๋อ
เลขหนึ่งสามตัว
ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งทุกวัน
อย่างการทำแบบนี้เป็นเวลาต่อเนื่อง เช่นว่าเขาทำอ่ะครบสามเดือนเขาสามารถเอาสิ่งนี้เนี่ยไปอธิษฐานได้ไหมครับ
ได้อยู่ฮะ
อืมอะไรที่สามารถอะไรที่เราทำต่อเนื่องเป็นประจำเราสามารถเอากำลังนั้นไป
กำลัง
ใช้ได้
ใจคือ กรรมที่เราทิ้งไว้ในโลกที่ยังมีอยู่
ครับ
สามารถจะอธิษฐานมาเป็นประโยชน์ได้ ไม่ใช่ทำอะไรเป็นประจำ กินอะไรอร่อยทุกครั้งหรือเปล่า อันนี้ก็อธิษฐานได้นะ
ครับ
เพราะทำประจำทุกวันไง
อืม
มันต้องกินทุกวันนะมันต้องอร่อยทุกวัน เนี่ย โดยสัจจะอธิษฐานเนี่ยข้าพเจ้ารับประทานอะไรอร่อยทุกครั้ง
อ๋อ
เป็นเวลายาวนานสิบยี่สิบปีด้วยสัจจะอธิษฐาน ของข้าพเจ้านี่ ขออาหารพรีเมียมพรุ่งนี้
อ๋อ ครับ
นี่คือสายใยแห่งกรรม
อ๋อ
นี่คือการ อธิษฐาน
ครับ
มันต้องลองดู สิ่งที่เราทำ บางคน สวดมนต์ หกเวลาสี่เวลาทุกวันเป็นเวลาหนึ่งปี ไม่เคยขาด นั่นคือมีพลังงานแล้ว เอาเอามาตั้งสัจจะอธิษฐานได้เลย
ครับ
อย่าอย่าอธิษฐานเยอะนะไม่ใช่สิบล้านหรือยี่สิบนะไม่ใช่นะ เอาร้อยก่อนนะ ร้อยสองร้อย ไม่ใช่เอายี่สิบเลยนะกำลังไม่พอ
ครับ
ไม่มาหรอกสายใยยังไม่ถึง
อ๋อ อ่าญาติธรรมคนนี้บอกว่าสวดมาเกือบสองปีแล้วทีนี้พระแก้วมรกตที่บ้านเนี่ยครับหลวงตาจากสีเขียวเนี่ยอยู่ๆมันเปลี่ยนเป็นสีแดงเฉยเลยอย่างเงี้ยครับ
ก็ถูกแล้ว สีแดงคือสีของพระศรี พระแก้ว มันก็ตามบารมีของแต่ละองค์
ครับ
ความชอบของแต่ละองค์ อย่างตู้ถ้าปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิตู้ก็เป็นทรงเครื่องแล้วข้างใน
อื
แต่ยังไม่มีสี
ม ครับ
แต่ถ้าตู้ทำบารมีไปเรื่อยสีมันจะขึ้นจากฐาน
ครับ
ขึ้นไปเรื่อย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 ถ้าถึงยอดแล้วก็ลาไม่ได้แล้ว
โอ้ ช่วงที่หลวงตาให้รวมบุญเนี่ยครับทำไมตอนรวมบุญมันถึงเห็นสีสีเดียวชัดเจนเลยเนี่ย
อ้าว ก็รวมไง บุญที่เราทำมันรวมนี่คือการพิสูจน์นะ สมัยที่ฝึกกับท่านท่านให้พิสูจน์หมดอ่ะ
อื
เหมือนคนที่ไม่เกิดเนี่ยท่านให้สัพเพโด
ม ครับ
คนที่ปรารถนาไม่เกิดมันจิตเขาน่ะตัวเขาทรงเครื่องแต่มัน ข้างๆมันจะเป็นแก้ว ถ้าเข้ามาลึกเท่าไหร่ก็นั่นคือใกล้แล้วล่ะ
ครับ
ถ้าเข้าเต็มเมื่อไหร่ก็ไม่เกิดแล้ว ไม่มีแล้วบิบบิบบับเป็นพลึกเลยอะ เป็นเพชรเลย โอ้ ถ้าไม่พิสูจน์ขนาดนี้คงไม่หนีมาบวชหรอก
ครับ
เพราะว่ามันก็สนุกอะใช่ไหมล่ะ เราหนีจากความเพลิดเพลินทางโลกมาได้
อ่าสามีของพี่สาวนะครับหลวงตาไปมีเมียน้อยนะครับทีนี้เขาบอกว่าหนูก็เลยไปดูหมอดูหมอดูบอกว่าเขาโดนของเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเขาโดน
ใช่เขาโดนของครับ
ของเมียน้อยอ่ะ
ใช่เขาโดนอยู่แล้วแต่นั้นไม่ติดหรอก
<laughs> เราจะแก้ยังไงแก้ของยังไงอ่ะ
เอามันไปยากอะไรโจ๊ะ
ถ้าเกิดโดนจริงๆอ่ะ
เอาก็ยกให้เขาก็หมดเรื่องนะ
อ๋อ
เอาก็ก็ยังรักเขาอยู่ ก็อย่าเป็นทุกข์นะ
ครับ
เพราะทุกอย่างไม่ใช่ของเรา
อืม
แม้แต่ร่างกายยังไม่ใช่ของเราเลย
ครับ
มันอยากไปไหนก็ไปฮะ ฉันยังรักเธออยู่นะเธอจะไปไหนก็ไป จบไหม
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โห มันต้องไป เข่นฆ่ากัน
อืม
พอแย่งกันเนี่ยโอ้โห เรา เรา ปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาจิต
ครับ
พัฒนาชีวิตนะ อย่าไปติดพวกนี้ฮะ
ถ้าคิดแบบนี้ได้มันก็โล่งเลยนะครับ
โอ้มันโล่งเลยฮะ
ครับ
โลกนี้ไม่ใช่ของเราฉันต้องการเป็นใหญ่ในแผ่นดินข้างหน้านู้น เธอจะไปไหนก็ไปเถอะฉันยังรักในอนาคตเธอมาช่วยฉันก็แล้วกัน
ครับ
ช่วยบริจาคก็ยังดี
<laughs>
ไม่เห็นคิดยากเลยทุก
อ๋อ
คิดเป็น เห็นเห็นนี่แหละว่าว่าไม่ใช่ของใครไง
ครับ
ใช่ไหมเขาไม่จากตอนนี้เขาก็จากตอนตายแหละไม่ก็อยู่กับใครได้หรอก
อืม ครับ
นานที่ไหน
ทำไมยิ่งสวดมนต์ยิ่งมีคนมาขอยืมสตังค์มีคนมา ขอให้เราช่วยเหลือนู่นนี่นั่นทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
หลวงตาก็เจออย่างนี้แหละ สมัยก่อน <laughs> หลวงตาพูดว่าไงแล้วกัน
ครับ
โอ้คุณโยมหลวงตาก็แย่อยู่แล้วเนี่ย <laughs> คุณโยมไปหาหลวงปู่ก็แล้วกัน
อ๋อ
ไปที่ศาลที่หลวงพ่อก็แล้วกัน
ครับ เขาบอกเขาจะปฏิเสธคนเหล่านี้ยังไงดีเวลาเขามาขอหยิบยืมเงี้ยครับ
มันพูดยากในสังคมทุกวันเนี่ย ถ้าให้เขายืมแล้วกันนึกว่าให้เขา เขาเขาให้เขาเลย คือบริจาค นึกสิว่าบริจาค ถ้าเขาคืนก็คืน ไม่คืนก็แล้วไป
ครับ
เหตุมันเกิดจากเราใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ก็เราให้เขาเอง
ครับ
บางคนก็มาพรรณนาอยู่นะ มันยืมแล้วก็ไม่คืน มันเยอะเอาก่อนเราไปให้เขาเองอะ <laughs> ก็ให้เขาไปเถอะ
ครับ
เดี๋ยวเขามีเขาก็จะให้คืนนั่นแหละ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าไม่ไปไหนหรอก
อืม ครับ อ่าอยู่ไต้หวันมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ คือสวดบทจักรพรรดิมาหลายปีแล้ว แต่ว่าก็สวดอยู่บ้านคนเดียวก็เหงาเหงาอยากมีพวกบ้าง ไม่รู้ว่าที่ไต้หวันมีกลุ่มสวดหรือมีสาขาของหลวงตาไหมอย่างเงี้ยครับ
มีเยอะ
อ๋อ
แต่ยังเขาไม่ได้จับกลุ่มไง
ครับ
มีเยอะฮะ เขาสวดเขาเห็นผลเขาก็สวดเขาจะบอกเราทำไมล่ะ
ครับ
เขาสวดไปเตรียมตัวตายไง
เราสามารถสวดอยู่บ้านคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะ
คนเดียวเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ครับ
มีใครรบกวนเรา เราจะแก้ผ้าสวดก็ได้ยืนสวดก็ได้เดินก็ได้ไม่เห็นเป็นไร ก็บ้านเราไง
ไม่เป็นอะไรครับ
ก็ไม่เป็นอย่างน้อยๆก็มีพวกเป็นผีแถวนั้นเอามาสวดกับเรา
อ๋อ แล้วผีเขาเห็นเราถ้าเกิดเราแก้ผ้าสวดมนต์แล้วเขาจะ
ใช้ใช้มันได้ด้วยนะ บอกมันได้เลยฮะ
อ๋อ
มาสวดมนต์ด้วยกันเอาบุญประจำเนี่ย ก็บอกมาได้ทำอะไรก็ได้พิสูจน์ได้เนี่ย
ครับ